อยากให้รัฐบาลเข้ามาตรวจสอบกลุ่มแปลงใหญ่ เข้ามาตรวจสอบศูนย์ข้าวชุมชน แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับ ว่าศูนย์ข้าวชุมชน มีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ มีการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐานบ่ อยากให้รัฐบาลเข้ามาซอยพยุงราคาข้าวนะครับ อยากให้รัฐบาลเข้ามาดูแลเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ อย่างจริงจังนะครับ ให้กับเกษตรกรชาวนา โดยเฉพาะพยุงราคาข้าวนะครับ ชาวนาบ่ได้ขอหยังหลายนะครับ ให้มันสมเหตุสมผลกับต้นทุนการผลิต และอีกอย่างหนึ่งก็คือเข้ามาตรวจสอบนะครับ กลุ่มต่างๆนะครับ ที่ทางกรมการข้าวได้แต่งตั้งขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มแปลงใหญ่และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับ ก็ฝากรัฐบาลไว้นำนะครับ